มามามาเอชนแก้ว
ชนเลย
พอโคมา
โอ้โหแก้วใหญ่พี่น้อง
แก้วใหญ่ บวกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยของมันสด
สามเมลิกล่องอันนี้ สามลิกีช่องแอด
มาพี่น้องลงมือมา
<laughs>
ไปก่อนละ
เข้าท่าอยู่พี่น้อง
เสียบตังเพชร
เอ็ดก็กินซูชิ
บ่มีผ้าขี้ริ้วพี่น้องอะ
เอออยู่ตลาดบ่มีพี่น้อง
เลยบ่ได้พันจับ
มันนี่ดีอะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดจุผู้จุคนเด้อบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Phon Phon channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวพรมา กินซอยจุ๊พี่น้องเอ้ยมากับ ครอบครัวแล้วก็บ่าวแอพี่น้องอะแนะนำตัว
สวัสดีครับ
บ่าวแอพี่น้องเอ้ยชวนอัน ผักแก้มก็มี ใบมะกอก มะเขือ หมักลิ้นฟ้าหมักลิ้นไหม้พี่น้องเอ้ย
แตงน้ำพี่น้องเอ้ย
เออแจ่วดีขมๆพี่น้องเอ้ยขอโทษ
ผักมาเป็นโจรพี่น้องเอ้ยผักหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลูกโดด มานี่
ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ
ครับขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อครัวก็มา
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตับกัน
ช่องมาพรนะพี่น้องเนาะนี่เนาะมาเยี่ยมมาพรนะพี่น้องเนาะมากินจูเนื้อ
พอโคเพิ่นมาอันกินซอยจุ๊นำพี่น้องกันมื้อนี้ นะ
ไปจุ
ก่อนจะไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอาลงมือเลยพ่อโค
เอา รอก่อน
เดี๋ยวอันทำพิธีก่อนมาพร
พรทำพิธีอยู่พี่น้องเอ้ยรอแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่กินน้ำมกเลย
ปึ้ง อ่ะ
พี่น้อง
น้ำส้มสี
น้ำส้มสี ตัวขาวบ่รอดพี่น้องเอ้ยแสบคอ
เออ
<laughs> นำไปเลยวะช้อยชักมาแล้วเราชักเฮาชิโนอินเขาว่าไหม
อ้าว
โอ้ผักพี่น้องแก่ข้าวครับพี่น้อง
เนี่ยเดี๋ยวชนแก้วพี่น้องเบิ่งก่อน
อย่าพาวอย่าพาว
บักน้ำใสติงลิงพี่น้องเลยของแท้ มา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 เอชนแก้ว
ชนเลย
พอโคมา
โอ้โหแก้วใหญ่พี่น้องเอ้ย
แก้วใหญ่ บวกใหญ่เลยพี่น้องเลยของมันสด
สามเมลิกล่องอันนี้ สามลิกีช่องแอด
มาพี่น้องลงมือมา
<laughs> เห็นบ่พี่น้องมีนั่งพงเห็นกันพี่น้อง
มา ลงมือพี่น้องว่าอะไร น้ำจิ้มกะขมๆพี่น้องเอ้ย
ตัวกำลังจะงง
โอ้กินก้อนแล้วได้พี่น้องไว้บัดนี้
บ่แอเว้าให้หัวพี่น้องอะ ซ้ำเลยกี่ช่องเอง
โอ้
ไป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 
ย หมอก็จำเป็นกินไม่ได้งำงำบ่เห็นอยู่
มือแยว
เออข้าวเหนียวก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ลืม
ข้าวเหนียวนะพี่น้อง มา ทำยังไงอีพี่น้องมา
<laughs> กินนะไหม ไปชนแก้วชนแก้ว
แกไปละ จึง จึงชองนะ
สมัครเราตายเลย
คมขนาดเลยพี่น้อง
เขาย้ำไม่ทันกินนั่นนี่ เขามีเบิ้งเขียว
นะกินกันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
ลำพี่น้อง
อยากโหพี่น้อง ก็เลยจองกั้งเอา
ข้าไป
โอ้ยถ้วยไปถ้วยมันแล้วพี่น้องของแท้เลย
ผมลำ
ทำไปที่เขาเอานะมีออก
โอ้ ตับมันเลยพี่น้องอ่ะ โอ้พากันโหพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้โหกินพอเดียว
เสียงอะไรวะ
เอา
เสียงก็ดูดน้ำพี่น้องเสียงดังๆเลยเด้อขอโทษขออภัย
รู้แต่ตอนนี้ ยอดแท้ถัง
<laughs> กินแบบซอยจุให้โลกจำพี่น้อง
โอ้ข้างไรตับ
แม่เพิ่งมา
เพราะ เพื่อดำเมืองอัน ไอ้เพื่อเออนะ มาเพื่อ มักว่ะ นั่นดิ
ผักหลายพี่น้อง
อะไรยังพี่น้องอ่ะจด เออมาแบบ พี่จา
หวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
ตับหวานคือตับเด็กน้อยนี่ อืม
หวานเนาะ
อืม
แจ่วขมล้ำๆเลยมันนี่
อืม ของแท้พี่น้อง
หอนท้องบอบๆเลยบัดนี้ เอ้ย โอ้
อืม
ไปล้างเอา
ให้เพิ่นน่ะ เจ้าที่เพิ่นอยากนำ
มาเด้อกิน
อืม แจ่วคักนี่พ่อโคเฮ็ดพี่น้อง อันนี้พ่อโคเฮ็ดให้พี่น้องแจ่ว อยากให้พ่อโคเปิดร้านอาหารอยู่บ้านนี่พี่น้อง ได้ทุนหลายๆก่อน เนาะ โคจักจั่นขายเพิ่นว่าเพิ่นวางแผนไว้แล้ว3-4 ปี
ทอดที่เดือนขายก็ได้พี่น้อง
เบิ่งเอาแม่นมอกสิอ่ะ
อืม อืม กรอบดีขนาดพี่น้องมาลิ้นฟ้า
มีฟ้าดินไหม
อืม
แจ่วขมรีพี่น้อยมั้ย ว่าบีมันบีดีแท้พี่น้อง
อืมอยู่ถุงเนาะมันคือวีขวด
อืม
บ่คักบ่
นักคอ
แล้วก็ อืม <laughs> ยืดคอหาเลย <laughs>
ไปก่อนละ
เข้าท่าอยู่พี่น้อง
เสียบตังเพชร
อืม เอ็ดก็กินซูชิ
บ่มีภาคที่ริ้วพี่น้องวะ
เอออยู่ตลาดบ่มีพี่น้อง
เลยบ่ได้พันจับ
มันก็จะผ่าน
อืม เสียงเขาหดพักในสวนพี่น้องเอ้ย เสียงดังขนาด
อืม ยุ่งกระลายมันวันกระลายจับคู่กัน
เอาใบมะกอกให้นะ ใบมะกอกอยู่ข้างล่างพี่น้อง อ๋อ
แม่มากินกันเนาะ
บ้านเมือง
อืม
ใบมะกอกคักพี่น้อง
เนื้อก็สิแล่ๆหน่อยนึงเด้อพี่น้องเนาะ
อืม นี่คือตับ
มันเนื้อไม่ได้ธรรมดาเนื้อแต่งนะ โอ้ <laughs> อืม
โอ้เผ็ดพี่น้องวะ
เผ็ดขนาดวะ เผ็ดดังแซ่บ
แซ่บมาลง
อืม
เห็นมันบ่
หน้าตาก็รอคือเก่า
อืม
กินงอมแงมงอมแงม แต่ละคนก็เคี้ยวมันคือกัน
เมาเหรอ
เราพุดออกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราเต็มมือ
<laughs>
วันหลังต้องซื้อมาแล้วพริกเนี่ย อันตราย
พริกนี่เผ็ดเลยพี่น้อง
เพชรเอ็มพริกเยอะไม่ได้นั่นเลย
บ่หลาย
มาดู ฝนจะตกแล้วบ่
ให้ตัดรถอ่ะ หนูจำไม่ได้เบิ่ง
เออ
เพชรเดี๋ยวนี้
งง หอมอย่างแห้งพี่น้อง
เคโบนั่นแหละ
เผ็ดเผ็ด
จบเลยนะ
กินจุมันต้องกินเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าบ่เผ็ดแล้วบ่แม่นจุ
เผ็ดเกิน <laughs> ตับก็งามพี่น้อง อืม
นี่คือดีเลยเตะ มันฮ้อกินแตงอ่ะ
อืม <laughs>
การกินแตงนี่คือเห็นแล้ว <laughs> มันลำลำ
เมื่อย
อืม เผ็ดพี่น้อง น้ำตาจนออกเลย
อืม
<laughs> เป็นซอยจุที่
อ่ะ
เผ็ดที่สุดแล้วพี่น้อง
อืมไปเพื่อน
ตีนก็มึนตอนนี้นะลุกบ่ได้พี่น้องเลย
ด่านมาแข็ง
เออ
ปิดเลยพอแล้ว อุ้ยอะไรดิ
ขออนุญาตดื่มน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ลืมไหม
อืม
เต็มที่แล้ว เอาแบบเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อมแมวให้กิน
ซอยจุ แจ่วขี้เพี้ยขม
ซอยจุแมวก็คือกิน
อืม
อยู่ถึงทำงานอยู่เอง อยู่เวทเลยกินซอยจุแมวแต่โอ้
อืม บาป อืม
อืม
เอาปั๊ม
มา
อืม
นะพันยานแล้วบอก
อิ่มบ่
หอนทองวาบวาบ
เออ มันละ เฮ็ดเจ้าของจัง บ่ได้มันเนาะ เฮ็ดแจ่วเทเท
โอ้น้อยมันกับเพชรพี่ฮะอำลาพี่น้องอะไรแบบนี้เลย
เอออำลาพาจาก อำลาพาจากวินีวินศิลป์ละ
ปลาตับก็ยังอยู่พี่น้อง
บ่หมดพี่น้อยฮะยังเหลืออยู่พี่น้อย
เบิ่งเดี๋ยวทำพิธีก่อนพี่น้องเอ้ยทำพิธีรอบสุดท้ายก่อนเอามาไหม
บ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลืออยู่พี่น้อย
อะไรมันได้เลยพอแล้ว
มันหลายเนาะพี่น้องเลือเนื้อมันโลนึงพี่น้อย
เออเนื้อโลนึงได้น่ะ
ซื้อมาโลนึงโลกว่าเลยพี่น้อยเพราะมันเกินไปเขาบอกให้นะพี่น้องเนาะ
300 ก็แบบ
เห็นบ่
บอกเพิ่มเงินให้เขาพี่น้อย
อ่ะเป็กก่อนพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันโลนึง
เป็ก
เนาะ
ตบท้าย
เขาก็ยังเหลือพี่น้องครับเขาก็ยังเหลือเนื้อก็ยังเหลือเนาะพี่น้องน้ำจิ้มก็นิดเดียวพี่น้องจะหมดแล้ว บ่หลายนะพี่น้องเนาะ เอา
เอาคลิปนี้ก็พากันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อก็เลยจำที่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเลยนิดเดียว คลิปนี้ก็ อิ่มพี่น้องเอ้ย ก็สิได้จบจำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีสบายดี
ครับสวัสดีสบายดี